สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้ขอคุยเรื่องคุณทักษิณชินวัตรหน่อยนะครับแขกรับเชิญของเราเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับพี่เอสมชายแสวงการสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับนุกครับ
พี่เอครับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยอยู่ๆก็เจอเด้งมา2คดีพร้อมกันทีเดียวอะคนมีความรู้สึกว่าคุณทักษิณน่าสงสารถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งอะครับพี่เอคิดว่ายังไงอะครับ
ก็เป็นเรื่องของกรรมนะ <laughs> ถ้าทางพุทธบอกกรรมทำอะไรไว้มันก็ได้รับกรรมแต่ละเอาละอย่าไปซ้ำเติมผมก็เรียนอย่างนี้ครับบังเอิญเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวันเดียวกันสองเรื่อง สองกรรมต่างกรรมต่างวาระมาบรรจบกันในวันเดียวเลยแต่เรียนเลยว่าไอ้ที่ไปมโนว่าเอ้ยเขาตั้งใจกลั่นแกล้ง แล้วมันออกมาในวันเดียวกันตั้งแต่คดี112ที่อัยการ มีข่าวว่าจะอุทธรณ์ กับ2เนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกา ที่คุณทักษิณเป็นฝ่ายโจทก์นะ ไปฟ้องกรมสรรพากรกับพวกเนี่ยนะปรากฏว่าคุณทักษิณแพ้คดี แล้วศาลตัดสินให้คุณทักษิณจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย จากการขายชินคอร์ป 17,600 ล้านเยอะมากนะ มันออกมาสองกันสองกรรมในวันเดียวกันเนี่ย มันเป็นเหตุบังเอิญ หาคนบังเอิญอย่างนี้ยากนะแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าไม่มีใครไปกลั่นแกล้งหรอกครับเพราะประการที่หนึ่งเนี่ยอัยการสูงสุดเนี่ยมีข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ว่าท่านจะอุทธรณ์ อันนี้หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวตรงกันหมดเลยนะว่าอัยการสูงสุดมี คำสั่งแล้วล่ะว่าจะอุทธรณ์แต่เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้ข่าวใหม่ว่า เมื่ออัยการสูงสุดมีคำสั่ง เป็นลายลักษณ์อักษร ตามอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ทันวันที่ 21 พฤศจิกายนซึ่งครบกำหนดแล้วนะครับ ในการยื่นอุทธรณ์เดี๋ยวยื่นไปแบบไม่มีข้อมูลหรือผิดพลาดเนี่ยก็ศาลอาจจะยกอุทธรณ์ได้เนี่ยดังนั้นเนี่ยจึงเปลี่ยนเป็น ขยายเวลา อีก 30 วันเพื่อให้พนักงานอัยการที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปทำคำยื่นอุทธรณ์ให้เรียบร้อยครบถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันว่าอัยการสูงสุดได้ใช้อำนาจหน้าที่ของตนเองในการสั่งแล้วแต่ว่าการยื่นอุทธรณ์เนี่ยจะยังใช้เวลาอีกสัก 2-3 สัปดาห์คือไม่เกิน 30 วันนับจากนี้นะครับ
ทีนี้พี่เอกบอกว่าเขายื่นอุทธรณ์เนี่ยไปขยายไปอีกประมาณ3-4สัปดาห์คำถามที่คนสงสัยและคนอยากจะรู้ว่าการยื่นอุทธรณ์ของอัยการครั้งนี้เนี่ยมันจะมีผลทำให้คุณทักษิณเนี่ยไม่สามารถที่จะพักการจำคุกได้ใช่ไหมฮะก็คือไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกไปพักนอกเรือนจำจำคุกนอกเรือนจำได้ใช่ไหมครับ
ความเห็นทางกฎหมายเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่ม ผมเนี่ยมีความเห็นว่า ต้องดูพระราชบัญญัติกฎกระทรวงแล้วก็ระเบียบ การพักโทษแล้วก็ดูพฤติการของนักโทษด้วยว่าอย่างน้อยสุดเนี่ย นักโทษเด็ดขาดนั้นจะต้องจำคุกมาไม่น้อยกว่า1 ใน 3หรือไม่น้อยกว่า6 เดือน แต่คุณทักษิณน่ะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปีถูกไหม1 ใน 3ไม่น้อยกว่า6 เดือนก็ นับตั้งแต่9 กันยามาแต่บังเอิญมันต้องมีพิจารณาเรื่องพฤติการประกอบด้วยอยู่ๆไม่ใช่ว่าครบแล้วปล่อยเลยนะหรืออายุ70แล้วปล่อยพักโทษเลยนะ เช่นป่วยเรื้อรังเช่น มีพฤติการหลบหนีไหมเช่นคุณทักษิณเนี่ยมีพฤติการที่ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองต้องมาพิจารณาใหม่บังคับโทษบค 1/2568 เนี่ยให้กลับไปคุมขังเรือนจำ อีก1 ปี ความเห็นว่าผู้คุมคณะกรรมการพักโทษจะกล้าให้พักโทษไหม ผมเรียนเลยครับว่าอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคำสั่งบังคับคดีนี้ให้ดีแล้วจะเห็นว่าคุณทักษิณอาจเข้าข่ายตัวการร่วม ย้ำนะครับศาลตั้งสมมติฐานไว้2 อันว่าคุณทักษิณเป็นคนแจ้ง ให้ผู้คุมพยาบาลทราบว่าป่วย แล้วก็ทุกคนก็แทงความเห็นว่าเป็นโรคหัวใจร้ายแรงหัวใจขาดเลือดก็ต้องผ่ารักษาทันทีเนี่ยปรากฏว่าไปเจอแค่นิ้วล็อกแล้วก็ไปเจอแค่ผ่าตัดหัวไหล่4 รูแก้เรื่องเอ็นเปื่อยยุ่ยเอ็นขาดอะไรเนี่ยไม่มีโรคไม่มีการรักษาโรคหัวใจ ดังนั้นคุณทักษิณศาลจึงมีคำวินิจฉัยในคดีด้วยนะบอกว่าคุณทักษิณเป็นผู้มีส่วนร่วมในการ ตัดสินใจเรื่องการผ่าตัดรักษาคุณทักษิณเป็นผู้ได้ประโยชน์จากการที่อยู่ในเรือนจำโดยให้อยู่ในโรงพยาบาลโดยไม่ต้องกลับไปพักเรือนจำ เพราะเนี่ยถ้าเอาตามความผิดของตัวการร่วมผู้ให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐทำความผิดเนี่ย ตามประมวลกฎหมายยามาตรา157รับโทษ2 ใน 3เนี่ยคุณทักษิณก็ต้องมีโทษจำคุกอีก2 ใน 3ของ15 ปี ก็คือ10 ปีอ่ะ คำถามว่า ถ้าเข้าเกณฑ์6 เดือนแล้วเนี่ยคณะกรรมการพักโทษจะกล้าให้พักไหม ผมอยู่ในฝั่งว่า ไม่กล้าให้พักครับเพราะว่าถ้าพักแล้วคุณทักษิณจะบินออก ไปไหนต่อไหนแกออกช่องทางธรรมชาติแน่เพราะว่าแกไม่กลับมารับโทษ10 ปีแน่นอนนะอันนี้เราจะได้เคลียร์นะครับ ส่วนที่2เนี่ยโอ้ความจริงไม่เกี่ยวกันนะแต่มันมีคดีอีก 17,600 ล้านตามหลังมาเนี่ยผมว่าคุณทักษิณขออภัยนะครับไม่ได้ก้าวล่วงอ่ะแกก็พยายามที่จะต้องไม่จ่ายอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะก่อนหน้านั้นแกก็ไม่จ่ายมาอยู่แล้วอ่ะ ถูกไหม
อืม เดี๋ยวก่อนพี่46,000 ล้านแกจ่ายแล้วหรือยังหรือยังไม่ได้จ่าย
46,000 ล้านเนี่ยเป็นคดีที่คณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายแห่งรัฐหรือคณะกรรมการกตสฟ้องอัยการสูงสุดฟ้องปปชฟ้องต่อศาลฎีกา แล้วศาลก็ยึดไปแล้ว 46,000 ล้านจากการขายหุ้นชินคอร์ป 73,000 ล้านซึ่งเป็นการขายที่มิชอบเพราะอะไรเพราะคุณทักษิณเป็นเจ้าพนักงานของรัฐในฐานะนายกรัฐมนตรีคตส.ก็ฟ้องว่าออกกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการขายหุ้นดังกล่าวแล้วกันนะ อันนี้ต้องไปดูคำพิพากษายาวมากนะครับและเหตุการณ์ก็นานแล้ว ทีนี้ เอามาคดีของ คุณทักษิณในเรื่องของการที่จะถูกบังคับให้ชำระกรมสรรพากรอีก 17,600 ล้านเนี่ย ย่อๆนะความจริงเรื่องนี้เกิดยาวมากบริษัทชินคอร์ปเนี่ยเกิดขึ้น40 ปีที่แล้วตั้งโดยคุณทักษิณและคุณหญิงพจมานอันนี้ก็ทำธุรกิจทั่วไป ตั้งแต่คุณทักษิณแกเข้าใจว่าหลังจากแกให้เช่าคอมพิวเตอร์สำนักงานตำรวจแล้วแกก็ทำสถานีวิทยุทำสถานีโทรทัศน์ IBC อะไรมาเรื่อยเนี่ยสุดท้ายแกก็มาได้สัมปทานเรื่องชินคอร์ป ชินคอร์ปก็คือทำไอ้มือถือ AIS ทำเป็นแม่ของ ดาวเทียมไทยคมและอื่นๆเยอะแยะมากมายชินคอร์ปอเรชั่นก็เป็นตัวแม่เลยนะทีนี้ คุณทักษิณก็ ถ้าเป็นนักธุรกิจทั่วไปไม่เป็นไร จะบริหารภาษี แบบตรงไปตรงมาหรือจะโกงภาษีก็แล้วแต่ โกงภาษีเนี่ยสรรพากรเขาก็เป็นไล่ตามจับปรับเอาเนาะ ถ้ามีความผิดมากๆเขาก็ดำเนินคดีติดคุกติดตารางว่าไป แต่พอเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันมี2ประเด็นครับนุ๊กครับ ประเด็นที่1คือคุณทักษิณถือหุ้นสัมปทานรัฐไม่ได้ไอ้ไทยคมเนี่ยมันสัมปทานรัฐไอ้ AIS มันสัมปทานรัฐ2ห้ามถือหุ้นสื่อสารมวลชนและโทรคมนาคม มันถือไม่ได้ ไอ้ทั้งหมดคุณทักษิณแกก็เลยต้องโอนออกเราจะสังเกตว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่มีหุ้นเหล่านี้ อยู่ในบริษัทชื่อ Ampelis ฟังดีๆนะมันมีชินคอปและมี Ampelis Ampelis เป็นบริษัทที่ นักบริหารภาษีเนี่ย ถ้าเรียกแบบสุภาพนะแต่ถ้าเรียกแบบไม่สุภาพก็เดี๋ยวดูคำพิพากษาบอกไม่มีคุณธรรมนะในการทำภาษีนะครับ ก็ไปจดทะเบียนไว้ที่เกาะ British Virgin Island ถ้าเราจะได้ยินเมื่อก่อนก็จะมี British Virgin Island เคมานทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะเกาะฟอกเงินคือไม่ต้องแสดงว่าใครเป็นเจ้าของอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ จ่ายเงินค่าตกนิดหน่อยก็เป็นสามารถจดได้แล้วเงินก็ไปอยู่ในพวกนั้น ทีนี้ไอ้ British Virgin Island เนี่ยคุณทักษิณจดทะเบียน เป็นผู้ถือหุ้นแต่เพียงผู้เดียวนะ ครั้งแรกเลยนะ จดทะเบียนเท่าไหร่ไม่รู้แต่คุณทักษิณชำระ หุ้นค่าหุ้น1 US ดอลลาร์
อืม
1 US ดอลลาร์ก็คือ มันไม่ได้ทำธุรกิจแน่นอนบริษัทอะไรมันจะจดแค่1ดอลลาร์มันจะไปซื้อขายกับใครเขาได้ในโลกแต่มันจดทะเบียนว่ามันทำธุรกิจการค้าโอเค นะ จากนั้นพอคุณทักษิณเข้าสู่ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีกำลังจะเข้าเนี่ยแหละก็เลยต้องโอนหุ้นของชินคอป ไปให้แอมเพิลลิส ดูให้ดีนะนี่เราจะไม่เห็นคุณทักษิณถือหุ้นชินคอปและเราก็ไม่เห็นคุณทักษิณถือหุ้นแอมเพิลลิส เพราะมันถูกโอนย้ายไปแอมเพิลลิสแล้ว แต่ก่อนคุณทักษิณจะเป็น นายกเนี่ยคุณทักษิณได้โอนหุ้น1หุ้น1เหรียญสหรัฐเนี่ยนะให้กับคุณโอ๊คลูกชายคนโต1เหรียญเหมือนกันนะครับโอนไปเสร็จก็บริษัทก็เปลี่ยนเป็นของคุณโอ๊คเอาละแอมเพิลลิสจะมีหุ้นชินคอร์ปเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้ต่อมาคุณโอ๊คก็ เพิ่มผู้ถือหุ้นเพิ่มเติมมาเป็นคุณเอมน้องสาวเข้าใจว่าหลังจากบรรลุนิติภาวะ ก็เป็น2คนที่เป็นเจ้าของหุ้นบริษัทแอมเพิลลิส ถ้าหุ้นละดอลลาร์ก็มีคนละดอลลาร์ นะแต่จู่ๆเมื่อคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ทำกฎหมายเรื่องพรบสัมปทานอะไรไม่ต้องไปพูดถึงนะมันยาวนะ สรุปว่าขายหุ้นให้เทมาเซกแล้วกันแล้วคนไทยก็ออกมาประท้วงเลยเพราะอะไรเพราะชินคอร์ปมันถือหุ้นไทยคม
คุณทักษิณขายหุ้น ไทยคมเนี่ยหรือชินคอร์ปเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงของพันธมิตร จำได้ไหมนั่นแหละแล้วนำไปสู่การรัฐประหาร 19 กันยา 2549 เพราะคนไทยรู้สึกว่าดาวเทียมไทยคมนั้นเป็นนามพระราชทาน ดาวเทียมนั้น ทำให้ล่วงรู้ความลับทางการทหารของประเทศไทยทั้งหมดเพราะ ไม่ได้ใช้เอกชนสำหรับการโทรศัพท์อย่างเดียวนะแต่ราชการทั้งหมดในขณะนั้นเนี่ยใช้ดาวเทียมทางทหาร
อ้าวครับ
สภาความมั่นคงแห่งชาติตำรวจใช้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายดาวเทียมเนี่ย จึงเกิดแรงประท้วงต่อต้านว่าเป็นการขายชาติ ให้กับสิงคโปร์ซึ่งสามารถเข้ามาร่วมรู้ความลับไทยคมได้โอเคอันนั้นก็ว่าไปนำไปสู่การรัฐประหารซึ่งเป็นวิบากกรรมที่ทำให้คุณทักษิณต้องหนีไปต่างประเทศตั้งแต่ปี 2549 ทีนี้ย้อนกลับมาว่า คุณทักษิณไปอยู่ต่างประเทศแล้วคณะกรรมการคตส.เนี่ยก็ตรวจสอบเรื่องนี้พบว่า ทำไมถึงต้องมีการยึดเงิน 46,000 ล้านโดยคตส.เสนอความเห็นไปยังศาลว่าผ่านอัยการ และปปช.นะครับให้ยึดเงินทั้งหมด 73,000 ล้านเนี่ยที่ขายทั้งหมดเลยเพราะว่าเกิดจากการกระทำมิชอบ คือไปออกกฎหมายเอื้อประโยชน์ในฐานะนายกรัฐมนตรีและเอาบริษัทไปขายให้กับ สิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำทักผิดทั้งหมดเหมือนเอาต้นทุนเงินไปซื้อยาเสพติด เอารถเอาอะไรทั้งหมดไปซื้อไปร่วมในกระบวนการขนยาเสพติดความผิดต้องยึดทรัพย์ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะบางส่วนแต่เอาละศาลท่านก็เมตตาให้ยึดเงินทั้งหมด
ครับ
46,000 ล้าน คำถามว่ายึดแล้วหรือไม่เนี่ย มันก็มีข้อสงสัย แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ถามท่านรัฐมนตรีนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเมื่อสักปี2ปีเนี่ยก็ เอ๊ะผมก็จำได้ว่ามีการยึดแล้วแต่บังเอิญท่านก็โพสต์มาว่าสงสัยว่ายึดได้หรือยังก็โทรศัพท์ไปสอบถามท่านท่านก็ตอบว่าอ๋อตอนหลังได้สอบถามท่านนายกอภิสิทธิ์ ได้สอบถามรัฐมนตรีกรจติกวณิชเรียบร้อยแล้ว ว่าได้มีการยึดตั้งแต่ต้นแล้วเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ยึดช้า ไปไม่กี่วันเนี่ยเพราะคุณกรเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศสรุปก็คือเงิน 46,000 ล้านแล้วยึดแล้ว แต่มันเป็นคนละคดีกับ 17,000 ล้านนะแต่มันเป็นผลมาจากการที่ถูกฟ้องว่าขายหุ้น
ครับ
ชินคอร์ป 73,000 ล้านนะทีนี้เอาละ 73,000 ล้าน มาจ่ายภาษีเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยก็ประมาณ 37% ก็เป็นอัตราขั้นบันไดไปแล้วกันแต่เอาว่าตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่กรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีเนี่ย ก็เก็บประมาณ 5,000 กว่าล้านจะมีดอกเบี้ยอีก 5,000 กว่าล้านแล้วก็มีเบี้ยปรับเงินเพิ่มอีก 5,000 กว่าล้านเบ็ดเสร็จเนี่ยไอ้ 5,000 กว่าเนี่ยมันเลยกลายเป็น 17,600 ล้าน คดีนี้สู้กันมานานมาก เพราะอะไรครับเพราะกรมสรรพากรไปเรียกเก็บ จากคุณพินทองทากับคุณพานทองแท้ เพราะ ในชื่อที่ขายแอมเพิลริชผมเล่าย้อนมานิดเดียว แอมเพิลริช ขายหุ้น329ล้านหุ้นเมื่อกี้บอกมี2หุ้นนะ หุ้นละ1 ดอลลาร์นะ
อือฮึ
ไปขาย
ครับ
329ล้านหุ้น ในราคา1บาท หุ้นละ1บาท ให้กับคุณโอ๊คกับคุณเอม และคุณโอ๊คกับคุณเอมขายในวันเดียวกันเลยนะ คือพวกว่าโอนไป5นาที5นาทีก็ขายต่อวันเดียวกันเนี่ยขายในราคา49บาท25
ครับ
สตางค์ต่อหุ้น โอ้โหมันก็เป็นเงิน
อื้อฮือ
70,000 ล้านไง นึกออกไหม
อืม นึกออกครับ
นุขายหุ้นให้พี่ไหม บาทหนึ่งอะแล้วพี่ไปขายหุ้น49บาท25
ครับ
ตังค์ <laughs> พี่กำไร48บาทหรือพี่ขายรู้เป็นไปไม่ได้โดยสามัญชนวิญญูชนย่อมรู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นนิติกรรมอำพราง
อืม
ถูกไหม
ถูก
โดยเป็นการโอนหุ้นจากคุณทักษิณมาให้ลูกและลูกเอาไปขายโอเคอันนั้นก็เป็นเดี๋ยวมาพูดในคำพิพากษาศาลฎีกาว่าทำไมศาลถึงพิสูจน์ว่าเป็นคุณทักษิณ คุณโอ๊คคุณเอมเนี่ยก็ถูกสรรพากรเรียกภาษี นะ ไอ้ 5,000 ล้านเนี่ยแล้วสู้กันจนกระทั่งดอก
ครับ
เบี้ยปรับเนี่ยขึ้นมาเป็น 17,000 กว่าล้านเนี่ย โอ๊คเอมเขาสู้ว่า บริษัทเนี้ยไม่ใช่ของเขา แล้วเขาชนะคดีนะ เขาชนะคดีเลยเป็นเหตุให้พ่อแพ้คดี <laughs> รู้ไหม เขาสู้กรมสรรพากรเนี่ยคดีนี้เนี่ยมีหลายอันที่เกี่ยวข้องคือหนึ่งคุณโอ๊คคุณเอมชนะคดีแล้วเอามาสู้ นะ ส่วน คดีนี้อดีต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณเบญจาติดคุก ผู้อำนวยการสำนักอีก3คนติดคุก อดีตเลขา คุณหญิงติดคุก ทั้งหมดติดคุกคนละ2ปี3ปีกันเนี่ยนะเรียบร้อยจนออกกันหมดแล้วล่ะ คดีนี้เจ้าหน้าที่ถูกข้อหาการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบประเมินภาษีโดยไม่ถูกต้องแต่คุณโอ๊คคุณเอมชนะคดีนี้ ไม่ต้องจ่ายภาษี
อืม
ทีนี้ ผ่านมานานละปี 2560 พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี อายุความคดีนี้10 ปีกำลังจะขาด พลเอกประยุทธ์ก็ให้กรมสรรพากรไปติดป้ายที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าลองหาภาพดูนะมีภาพเจ้าหน้าที่ไปติด แปะป้ายหมายเลย 17,600 ล้าน คนก็เถียงกันว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยคุณทักษิณจะต้องจ่ายหรือคุณโอ๊คคุณเอมจะต้องจ่าย โอเค คุณทักษิณก็เลยฟ้องศาล ว่าคดีนี้เนี่ยกรมสรรพากรไม่มีสิทธิ์มาเก็บเงินจากคุณทักษิณ เพราะคดีขาดอายุความไปแล้ว พูดได้ง่ายแล้วคุณไปฟ้องผิดตัวคุณไปฟ้องโอ๊คกับเอมไง ศาลก็เลยตัดสินในคำพิพากษาคดีนี้64 หน้าไปหาอ่านดูจะละเอียดยิบมากเลยหนึ่งเป็นการทำระบบภาษีที่ไม่มีคุณธรรม ไม่มี คุณค่าทางเศรษฐกิจสรุปว่าศาลไม่ได้ห้ามการบริหาร ภาษีนะ แต่ศาลห้ามทำการบริหารภาษีแบบไม่มีคุณธรรมแบบนี้ สรุปว่าศาลตัดสินให้คุณทักษิณซึ่งชนะมาในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์เนี่ยเห็นด้วยว่าขาดอายุความและฟ้องผิดตัว แต่ศาลฎีกาเนี่ยท่านเอาเจตนารมณ์มาดูท่านบอกเอ้าก็มันเห็นหลักฐานอยู่เนี่ยว่าคุณทักษิณโอนหุ้นไปให้แอมเพลิส แอมเพลิสโอนให้คุณโอ๊คคุณเอมบาทเดียวแล้วขายกำไร48 บาท 25 ตังค์เป็นเงินตั้งหลายหมื่นล้านจะไม่เสียภาษีได้ยังไง แต่ที่สำคัญจะเก็บเงินโอ๊คเอมหรือจะเก็บเงินทักษิณสรุปสุดท้ายศาลเห็นว่าที่คุณทักษิณฟ้องชนะมา2ศาลเนี่ยศาลฎีกากลับคำพิพากษา ให้คุณทักษิณแพ้คดี กรมสรรพากรและต้องชำระหนี้ 17,600 ล้านต่อกรมสรรพากรเพราะเหตุว่าลูก ไปชนะคดีว่าเนี่ยบริษัทไม่ใช่ของหนูดังนั้นจึงต้องไปเก็บเงินที่พ่อ
ถ้าเกิดลูกชนะคดีลูกก็ต้องจ่ายแทนแต่ถ้าลูกแพ้ก็ไปเก็บที่พ่อสุดท้ายแล้วไม่ว่าพ่อหรือลูกก็ต้องจ่ายอยู่ดีถ้าจ่ายตอนนั้นก็จ่าย5,000 ล้านแต่มาจ่ายตอนนี้ยื้อไปยื้อมาก็เลยกลายเป็น17,600 ล้านอืม
ครับก็ส่วนหน้าที่ในการที่จะไปเจรจาต่อรองมันก็มีทั้งสองแบบคือหนึ่งกรมสรรพากรก็ต้องเรียกเก็บละ เดี๋ยวเร็วๆนี้คำพิพากษาออกประกาศในราชกิจจา เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะที่เราเห็นกันแล้วเนี่ยกรมสรรพากรก็ต้องยื่นโนติสไปให้คุณทักษิณจ่ายเงิน คุณทักษิณก็มีสิทธิ์ที่จะต่อรองกรมสรรพากร ว่าเอ้ยไอ้เงินต้น 5,000 กว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยนะที่จะเรียกผม 5,000 กว่าล้านประมาณ 6,000 เนี่ยไอ้ค่าปรับ 5,000 กว่าแล้วก็ดอกเบี้ย 5,000 กว่าเนี่ยผมขอต่อรองได้ไหม
อืม
ก็อาจจะต่อรองกันได้นะแต่กรมสรรพากรคงไม่ให้ต่อรองผมเดาว่านะ หรือจะขอผ่อนชำระ กรมสรรพากรก็ต้องดูว่าผ่อนชำระเท่าไหร่คุณทักษิณอายุ77 78แล้วเนาะ ถ้าไปผ่อนชำระ100 ปีเนี่ยคงไม่มีปัญญาไปตามเก็บอะถูกไหมก็ต้องดูว่าไอ้อายุที่เหลือเท่าไหร่สมมติคาดการณ์ว่าอายุที่เหลืออีก10
ถูก
ปีข้างหน้าก็คงปล่อยให้ผ่อนได้ ปีละ 1,700 ล้านอะเอาพูดกันแบบแฟร์ๆเนาะ ก็ผ่อนได้แต่ถ้า
ครับ อืม
กรมสรรพากรบอกว่าเฮ้ยผมดูแล้วเนี่ย คุณมีทรัพย์นี่ว่าผมเห็นเครื่องบินที่คุณนั่งไปดูไบอ่ะไอ้ลำนั้นก็ต้อง
อืม
4,000 ล้านแล้ว นะเอามาใช้คืนกรมสรรพากรแล้วกัน แล้วไอ้ บ้านที่จันทร์ส่องหล้าไม่รู้ชื่อใครก็มูลค่าก็หลายร้อยล้านเนาะเบนซ์เมแบชเนี่ยก็11 ล้านแล้ว แล้วก็เห็นฟอร์บเขารายงานว่า เมื่อปี67เองนะว่าคุณทักษิณติดอันดับ50คนของประเทศไทยที่มีหุ้น รวยอันดับต้นของโลกนะในประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีทรัพย์ที่ตามที่เขาประเมินว่ามีประมาณ 50,000 ล้านก็น่าจะจ่าย ภาษีได้ครับ
ฟังดูก็อย่างที่พี่เอบอกฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการของกรรมฮะต้องชดใช้กรรมแต่ทีนี้ต้องถามพี่เอบอกว่าถ้าคุณทักษิณเขารู้ว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาต้องมาติดคุกและที่สำคัญก็คือจะต้องโดนคดี112อีกแล้วก็ต้องมาจ่ายภาษีเนี่ยอีก17,600ล้านพี่คิดว่าถ้าคุณทักษิณรู้ล่วงหน้าเนี่ยแกเครื่องบินแกที่บินไปดูไบแล้วเนี่ยย้อนศรกลับมาประเทศไทยแกจะย้อนกลับมาไหมครับหรือตอนนั้นเนี่ยหนีแล้วหนีเลยครับไม่กลับมา
อันนี้เป็นประเด็นเลยรู้ไหมที่คนไปบอกว่าเฮ้ยมันออกมาวันเดียวกันเนี่ยกลั่นแกล้งคุณทักษิณเนี่ยนะ ผมฝากพี่น้องเสื้อแดงไปดูนะครับคำพิพากษา64แผ่นถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาที่ผมเนี่ยนะ เขาเขียนคำพิพากษาไว้วันที่14สิงหาคม14สิงหาคมปี68คุณอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกนะ แต่ว่าถูกพักปฏิบัติหน้าที่ไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม คุณอุ๊งอิ๊งยังไม่พ้นตำแหน่งเลยแล้วคุณทักษิณเนี่ยยังไม่ได้บินออกไปดูไบด้วยถ้าคุณทักษิณล่วงรู้ คำพิพากษานี้ก่อนเนี่ยก็เป็นไปได้ไม่กลับดีกว่า <laughs> ถูกไหมต้องไปฟ้องตามยึดทรัพย์ที่เอาบ้านที่ดูไบ ไปตามเอาเครื่องบินที่ไปจอดที่ดูไบหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่ว่าเอาละว่าเที่ยวนี้ไม่รั่ว คำพิพากษาเนี่ยเพิ่งมาอ่านเดือนพฤศจิกาเนี่ยไม่รั่ว มันก็เลยมาเจือสมกับที่บังเอิญวันที่9กันยาศาลสั่งให้คุณทักษิณกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำ คุณทักษิณพอไปนอนอยู่เรือนจำก็โดนอุทธรณ์คดี112อีกก็ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นความยุติธรรมนะเพราะอะไรเพราะเราย้ำนะว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฟ้องหมิ่นประมาท กันทั่วไปที่ยอมความได้แต่คดีนี้เป็นคดีความมั่นคง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ผู้ใดหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีและองค์รัชทายาท อัยการมีหน้าที่อุทธรณ์เท่านั้น ผมไม่เคยเห็นด้วยเลยว่าอัยการจะใช้ดุลพินิจได้ อัยการ สูงสุดท่านทำหน้าที่ถูกแล้ว เพราะไอ้ที่บอกว่า8-2เนี่ยผมไปตรวจจากแหล่งข่าวแล้วเนี่ยคณะกรรมการปกติจะเป็นเลขคี่คือ11คน ท่านอัยการสูงสุดขณะนั้นเป็นรองอัยการสูงสุดท่านเป็นคนที่11ครับที่งดออกเสียง วันนี้ท่านมาเป็นอัยการสูงสุดท่านก็เลยออกเสียงไง
อ๋อ
ว่าต้องลงต้องอุทธรณ์เพราะฉะนั้นต้องอุทธรณ์เนี่ยมันก็มาเจอกันพอดีกับ
อ๋อ
วันเดียวกันพอดีเท่านั้นเองครับแล้วก็ ถ้าคุณทักษิณแกรู้ก่อนแกก็คงจะคิดใหม่ทำใหม่ <laughs> แต่ผมเอางี้ดีกว่าคิดใหม่ทำใหม่แบบนี้เนี่ยเอาให้ดีเลยนะ ทำหนักให้เป็นเบาทำทุเราให้เป็นหายคือ ผมว่าคุณทักษิณประกาศอย่าประกาศแบบที่คุณอุ๊งอิ๊งมาประกาศว่าถอยออกมาบ้างแล้วเนี่ยไม่เอาประกาศวางมือทางการเมือง คุณทักษิณชินวัตรและครอบครัวชินวัตรประกาศวางมือทางการเมืองถอยกลับไปเป็นนักธุรกิจ จะโมโนโพลีผูกขาดขายมือถือขายอะไรไม่มีใครว่าอะไรถ้าทำถูกกฎหมายก็ว่าไปถ้าจะรอดช่องกฎหมายถ้าสรรพากรจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ว่าไปแต่พอมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันมีทั้งรัฐธรรมนูญ มาตรา160อนุ4อนุ5เรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่ประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงมันมีการเข้ามาใช้อำนาจรัฐในการออกกฎหมายในฐานะคณะรัฐมนตรี เป็นมติคณะรัฐมนตรีก็ดี ที่เราเคยเห็นมติประหลาดๆเช่น ให้วันที่30 31 ธันวาคมเป็น
เอ็ด ใช่
วันไม่หยุดราชการเพื่อให้โอนที่ดินรัชดาทันไง โอนที่ดินรัชดาจำได้ไหม
จำได้
วันที่ 31 ธันวาเพราะได้อัตราภาษี
จำ
0.001% อะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยประหยัดภาษีอะแต่สุดท้ายอะ
จำได้ครับ
ที่นั้นก็ต้องเอาคืนมาใช่ไหม แล้วที่ขายไปเนี่ย ให้คุณหญิง700 ล้าน เขาไปประมูลใหม่ได้ตั้ง 2,000 ล้าน ห่างกันไม่กี่ปีอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมีประเด็นเข้ามาใช้อำนาจรัฐผมจึงแนะนำว่า อดีตผู้นำหลายท่านนะครับในประเทศนี้ อาจจะมีการต่อสู้ทางการเมืองผิดพลาดก็มีไปตายในต่างประเทศก็เยอะหลายท่านก็เสียสละไม่กลับประเทศไทย นะครับเพราะว่าถ้ากลับมาแล้วก็เกิดการต่อสู้เช่นขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ท่านก็ไม่กลับ จอมพลป.ก็ไม่ได้กลับ นะครับหรือกลับมาอาจจะเกิดเรื่องอย่างเช่นท่านจอมพลถนอมกิติขจร ท่านเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 แล้วเกิด 6 ตุลา 2519 แล้วจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แล้ว แล้วท่านก็เมื่อกลับมาจริงๆจังๆหลังจากนั้นทีท่านก็ อยู่แบบสงบแล้วก็จบ ด้วยอสัญกรรมแบบ เรียบง่ายผมว่าชีวิตแบบนั้นนะครับเป็นชีวิตที่น่าจะถูกต้อง ยกตัวอย่างอีกท่านหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าท่านก็เป็นคนสำคัญนะครับเป็นคนที่ทหารรักใคร่นอกจากเหนือจากคนจอมพลถนอมคือพลเอกสุจินดาคราประยูร ผม ก็ต่อสู้กับพลเอกสุจินดาคราประยูรตอนสมัยพฤษภา35แต่ผมเนี่ยไปร่วมงานศพ พระราชทานเพลิงศพท่านนะ
ครับ
ด้วยความเคารพเพราะว่าท่านหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเรียกพลเอกสุจินดาคราประยูรกับพลตรีจำลองศรีเมืองมา ยุติเรื่องหลังจากเหตุการณ์ 17-19 พฤษภา35 แล้วเนี่ย ท่านก็วางมือทางการเมืองเด็ดขาดไปเลยนะครับแล้วก็ ทำเรื่องอื่นในคุณงามความดีของท่านต่อไปผมไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพเชื่อไหมครับว่า พบนายกรัฐมนตรีมาเกือบทุกคน ย้ำว่าเกือบทุกคนนะครับในประเทศไทยที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับยกเว้นคุณทักษิณ ยกเว้นคุณสมชายจำไม่ได้แต่มองไม่หมดนะแต่ว่าเห็นมาเยอะมากก็ถือว่าเป็นเกียรติของท่านในอดีตนายกรัฐมนตรีแม้จะเกิดความผิดพลาดในอดีตเนี่ยแต่เมื่อได้เปลี่ยนแปลงคนไทย รักและเคารพให้อภัยครับเพราะนั้นผมเชื่อคุณทักษิณก็มีทั้งคนรักคนชังนะผมก็เสนอไม่รู้ท่านจะฟังหรือเปล่าแต่ว่าดูท่าทางไม่ฟังหรอกถ้าฟังนะบ้านเมืองมันก็คงสงบไปแล้วล่ะ
ไม่ฟังหรอกครับเพราะว่า ตอนที่คุณทักษิณโดนยึดอำนาจถ้าเป็นคนอื่นเขาก็วางมือแล้วแต่คุณทักษิณก็เป็นคนทำให้เกิดเสื้อแดงแล้วก็ทำให้ประเทศแตกแยกกันมาจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อกี้พี่เอถามผมว่าจำได้ไหมที่คุณทักษิณเนี่ยทำให้วันที่31ธันวาคมเป็นวันทำงานนะครับเพราะว่าจะได้โอนที่ดินได้ประหยัดภาษีไปจำได้ครับเพราะตอนนั้นยังทำงานบริษัทอยู่ด่ากันบริษัทมีประมาณสัก1,000คนด่าคุณทักษิณทั้ง1,000คนเลยนะจำได้ด่าทุกคนด่าแรงด้วย
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @TV999